Digestive System ระบบทางเดินอาหาร ระบบทางเดินอาหาร ปลามีการกินอาหารเพื่อให้เกิดกระบวนการเผาผลาญอาหารในร่างกาย การกินและการย่อยอาหารของปลาจำเป็นต้องอาศัยอวัยวะต่างๆ ได้แก่ ปาก ลิ้น ฟัน ช่องคอ หลอดคอ กระเพาะอาหาร ลำไส้ และต่อมต่างๆ เช่น ตับ ถุงน้ำดี และตับอ่อน ช่วยกันทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ ส่วนประกอบของทางเดินอาหาร เป็นส่วนสำคัญของการสร้างพลังงานให้กับปลา เริ่มต้นจากริมฝีปากจนกระทั่งถึงรูก้น รวมถึงอวัยวะที่เป็นต่อมสมทบในการย่อย จึงเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิตอยู่ เปรียบได้ดั่งเป็นแหล่งผลิตพลังงานนั่นเอง ปลาแต่ละชนิดจะมีระบบการกินอาหาร การย่อยอาหารที่แตกต่างกันออกไป ตามลักษณะรูปร่างและแหล่งที่อยู่อาศัยค่ะ ริมฝีปาก ลิป เป็นส่วนที่ปลาแต่ละชนิดจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ตามอาหารการกิน ลักษณะของแหล่งที่อยู่อาศัย รวมถึงพฤติกรรมการใช้ชีวิต ริมฝีปากนะคะ มีลักษณะหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นริมฝีปากบาง ริมฝีปากหนา ริมฝีปากบาง ริมฝีปากเป็นขอบแข็ง ริมฝีปากเป็นริ้ว ริมฝีปากเป็นก้อนเนื้อ ริมฝีปากเป็นตุ่ม ริมฝีปากมีผนัง ริมฝีปากบวง ริมฝีปากเป็นแผ่น ริมฝีปากหนาเป็นพิเศษค่ะ สอง ปากหรือเมาส์ค่ะ เป็นช่องเปิดที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย ทำหน้าที่ในการรับอาหาร รับน้ำเพื่อการหายใจ และช่วยในการเกาะกับเหยื่อในปลาตัวเมีย หรือยึดเกาะในการหาอาหาร บางชนิดใช้ในการป้องกันศัตรูค่ะ ปากปลาแบ่งตำแหน่งได้สี่ตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่ง ปากเอียงขึ้นบนค่ะ ใช้ล่าเหยื่อบริเวณผิวน้ำ สอง ปากตรงกลาง ใช้ล่าเหยื่อบริเวณกลางน้ำค่ะ สาม ปากค่อนลงล่าง ใช้ล่าเหยื่อบริเวณผิวหน้าดิน สี่ ปากอยู่ล่าง ใช้ล่าเหยื่อบริเวณพื้นท้องน้ำ ส่วนใหญ่เป็นปลาที่มีลำตัวแบนค่ะ ปากปลาแบ่งตามรูปลักษณะ หนึ่ง ปากแบบท่อ มีลักษณะเป็นท่อยาว เป็นปากของปลาที่หากินบริเวณแนวปะการังที่มีซอกหรือช่องแคบของแนวปะการังและซอกหิน หรือสามารถซ่อนตัวและพรางตัวในช่องแคบๆได้เป็นอย่างดีค่ะ สอง ปากดูด จะมีสองแบบนะคะ คือแบบที่หนึ่งคือปลาปากกลม ใช้ปากประกบติดกับตัวเหยื่อแล้วดูดติด เพื่อดูดเอาของเหลวภายในเซลล์ของปลาชนิดอื่นเป็นอาหาร สอง ปลาลูกผึ้ง ปลาที่ใช้ยึดเกาะกับก้อนหินในขณะที่กินอาหาร ปลาชนิดนี้จะมีช่องเปิดเหงือกคล้ายเป็นสองช่อง เพื่อรับน้ำเข้าไปไหลเวียนในช่องเหงือกในขณะที่กินอยู่ สาม ปากแบบปากนกนะคะ จะมีปากนกแก้ว ปากแบบของปลาเข็ม ปากแบบของปลากระทุ้งเหว ปากแบบของปลากระทงแทงค่ะ สี่ ปากที่ยืดหดได้ ขากรรไกรบนยาวกว่าขากรรไกรล่างมาก คล้ายกับของปลาเข็มแต่กลับด้านกันค่ะ ฟัน หนึ่ง มีฟันละเอียด สอง ฟันซี่เล็ก สาม ฟันซี่เป็นกลุ่ม สี่ ฟันเขี้ยว ห้า ฟันตัด หก ฟันเป็นแผ่นแบน เจ็ด ฟันเป็นปากนก แปด ฟันกราม เก้า ฟันเป็นเม็ด สิบ ฟันแบบในมีดโกน สิบเอ็ด ปลาที่ไม่มีฟัน ตำแหน่งของฟันปลา หนึ่ง ฟันบนขากรรไกร สอง ฟันบนขากรรไกรล่าง สาม ฟันบนเพดานปาก สี่ ฟันบนลิ้น ห้า ฟันในหลอดคอค่ะ สี่ ลิ้น ปลามีลิ้นแต่ยังไม่เจริญเนื่องจากไม่ได้ใช้ในการคลุกเคล้าอาหาร ห้า ช่องคอ คือส่วนที่ถัดจากปาก มีลักษณะเป็นช่องแคบสั้น เหมือนปากกรวย ภายในจะมีซี่เหงือกซึ่งใช้สกัดกั้นอาหารแล้วส่งเข้าหลอดคอ หก ซี่กรองเหงือก ซี่ฟันที่อยู่บนแกนเหงือกของปลาเรียกว่าซี่กรอง ทางช่องเหงือกเพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยนก๊าซ ซี่กรองเหงือกแบบขน ซี่กรองเหงือกแบบกินซากเน่าเปื่อย ซี่ ซี่กรองปลากินเนื้อ ไม่มีซี่กรองเหงือก เจ็ด หลอดคอ อวัยวะที่ต่อลงมาจากช่องคอคือหลอดคอมีลักษณะเป็นหลอดหรือท่อแต่มีขนาดสั้นมาก เนื่องจากปลาไม่มีคออยู่แต่ลงมาจากหลอดคอ โดยมีรอยคอดที่ลีบเล็กลง เป็นส่วนที่ใช้ในการแยกออกจากหลอดคอ แปด กระเพาะอาหาร อยู่ต่อลงมาจากหลอดคอ โดยมีรอยคอดที่ลีบเล็กลง เป็นส่วนที่ใช้ในการแยกออกจากหลอดคอกระเพาะอาหารจะทอดไปตามยาวของตัวปลา กระเพาะของปลาจะแบ่งออกเป็นสองตอน คือส่วนที่เรียกว่า คาร์เดียน และไพโลริก ส่วนก้นของกระเพาะอาหารแบ่งออกได้ดังนี้ หนึ่ง แบบตัวบอ เรียกว่า ชิโพนอลไทป์ โดยมีส่วนต้นโค้งงอตกท้องข้างมองดูคล้ายเป็นถุงแบบตัวงอ กระเพาะงองุ้มเป็นมุมแหลมจนไม่มีส่วนก้นถุง สาม แบบตรง โดยที่กระเพาะส่วนต้นและส่วนปลายอยู่ต่อเนื่องกัน เกิ๋น เป็นส่วนที่ช่วยในการย่อยและบดอาหาร ตั้งอยู่ทางส่วนท้ายของกระเพาะอาหารถัดไปเป็นไส้ติ่งและลำไส้เล็ก สิบ ลำไส้เล็ก มีลักษณะอาจจะเป็นท่อเหยียดตรงหรือขดม้วนทับกันเป็นก้อน ภายในลำไส้จะมีลิ้นตามยาวทำให้มีช่องเล็กๆ เรียกว่า ไทโฟซอลเป็นจำนวนมาก ไส้ติ่ง เป็นหลอดปลายตันที่เรียกว่าไส้ตันเป็นถุงเล็กๆ สิบสอง ลำไส้ใหญ่ ส่วนของทางเดินอาหารที่ต่อจากลำไส้เล็ก แยกจากลำไส้เล็กโดยรอยคอดกิ่วผนังภายในรอยย่นมากกว่าของลำไส้เล็ก สิบสาม ต่อมสมทบ ตับ ลิเวอร์ เป็นต่อมที่มีขนาดใหญ่ ตับของปลากินเนื้อจะมีขนาดใหญ่กว่าปลากินพืช หน้าที่ของตับช่วยเก็บอาหารพวกน้ำตาลและไขมันไว้ใช้ในยามขาดแคลน ตับช่วยในการย่อยอาหารโดยการสร้างน้ำย่อยไปให้ลำไส้ ช่วยเก็บของเสียจากน้ำดี ถุงน้ำดี กอลแบลดเดอร์ น้ำดีช่วยในการย่อยอาหารประเภทไขมัน ตับอ่อน ผลิตน้ำย่อย ผลิตฮอร์โมน ต่อมกระเพาะอาหาร โดยผลิตกรดเกลือและสร้างน้ำย่อย ม้าม สเปลน ม้าม เป็นส่วนหนึ่งของระบบน้ำเหลือง ลักษณะการกินอาหารของปลา หนึ่ง ปลากินแพลงก์ตอน สอง ปลากินพืช สาม ปลากินเนื้อ สี่ ปลากินปลา ห้า ปลากินกลุ่มสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง หก ปลากินฟองน้ำ เจ็ด ปลากินเกล็ด แปด ปลากินไข่จากในท้องแม่ เก้า ปลากินแมลง สิบ ปลาที่กินตัวเบียน สิบเอ็ด ปลาที่กินอาหารแบบอื่นๆ สิบสอง ปลาที่กินทั้งพืชและสัตว์ สิบสาม ปลากินซากเน่าเปื่อยตามพื้นท้องน้ำ พฤติกรรมการกินอาหาร หนึ่ง เป็นผู้กินแบบผู้ล่า สอง เป็นพวกแทะเล็ม สาม เป็นพวกกินโดยการกรอง สี่ พวกกินแบบดูด ห้า พวกกินแบบแทะเล็มใบพืช หก พวกกัดกิน เจ็ด กินโดยการเบียดเบียน วิธีหาอาหารของปลา หนึ่ง ใช้สายตา สอง ใช้การดมกลิ่นและลิ้มรส สาม ใช้การสัมผัส และ สี่ ใช้การเหลื่อย่อ นิเวศวิทยาการกินอาหารของปลา นิเวศวิทยาการกินอาหารของปลาน้ำไหล หนึ่ง นิเวศวิทยาการกินอาหารของปลาน้ำไหลบริเวณต้นน้ำ สอง นิเวศวิทยาการกินอาหารของปลาน้ำไหลบริเวณกลางน้ำ สาม นิเวศวิทยาการกินอาหารของปลาน้ำไหลบริเวณแม่น้ำ นิเวศวิทยาการกินอาหารในแหล่งน้ำนิ่ง ก็จะมี หนึ่ง นิเวศวิทยาการกินอาหารในทะเลสาบ สอง นิเวศวิทยาการกินอาหารในอ่างเก็บน้ำ สาม นิเวศวิทยาการกินอาหารในแบบบริเวณปากแม่น้ำนะคะ นิเวศวิทยาการกินอาหารในทะเลจะมีสองแบบค่ะ จะมีนิเวศวิทยาการกินอาหารแบบแนวปะการัง และนิเวศวิทยาการกินอาหารในทะเลเปิด นิเวศวิทยาการกินอาหารของปลาอพยพ
ก็จะมีห้าแบบนะคะ คือ หนึ่ง นิเวศวิทยาการกินอาหารของปลาอพยพทะเลมายังน้ำจืด สอง นิเวศวิทยาการกินอาหารของปลาอพยพทะเลเข้ามายังน้ำจืดไปยังทะเลค่ะ สาม นิเวศวิทยาการกินอาหารของปลาอพยพภายในน้ำจืด สี่ นิเวศวิทยาการกินอาหารของปลาอพยพภายในน้ำเค็ม ห้า นิเวศวิทยาการกินอาหารของปลาอพยพบริเวณน้ำกร่อยค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ